นี่ดูเบื้องหลังกันมาเยอะแล้วนะคะ
ครับ
มีวัดอะไรที่พี่อาร์ตประทับใจ
ถ้าประทับใจในเรื่องนี้ผมน่าจะ ไม่เหมือนวัดอื่นเลย
คือ
ลงเรือก่อน
อ่าฮะ
ลงเรือไปถ่ายฮะ
ค่ะ
แล้วก็
คือกำลังพูดถึงอยุธยาใช่ไหมคะ
ใช่
อ่าฮะ
ฟิลได้อ่ะ
อ่าฮะแล้วจำวัดได้ไหมจำทรงวันนั้นได้ไหมว่าทำอะไรไปบ้าง
โอ้โห วันนั้นคือ มีวัดอยู่วัดนึงผมจำชื่อไม่ได้ที่มันเป็น ที่โดนสงครามพม่าด้วยฮะจะเหลือซากปรักหักพังเยอะ
ที่เราลงไปปะ
ใช่ที่เราลงไปถ่ายรูปกันนะฮะที่เจอฝรั่งแล้วก็ฝรั่งขอขึ้นเรือมาด้วยอ่ะ
อืม
วันนั้นนะผมชอบวันนั้นคือสวยดี
อือฮึ
ครับแล้วก็แปลกดีคือแบบ สถาปัตยกรรมมันเก๋ๆดีฮะแบบว่าเก่าๆบ้านๆดีฮะผมเลยชอบ
ก็ไปดูภาพประทับใจความชิลบนเรือวันนั้นได้นะคะ
ครับ ตอนนี้มาถึงแล้วครับ
ครับท่าเรือ
ที่พี่อ้อมจะพาผมทัวร์รอบเกาะของอยุธยาเรือลำนี้เหรอครับพี่
อ่าฮะ อ่ะก็ไปดิ
สอเจริญสมบัติ
สมบัติเจริญน่ะเหรอ <laughs> ก็จะนึกตั้งนานโอ้ยไม่ใช่แล้วล่ะไม่ใช่ลำนั้นแต่ดูสีสันจัดดีนะส้มฟ้าชมพูอาร์ตไปเดี๋ยวพี่ไปลำนี้
ครับ อ๋อเอา
พี่ไปเรือป้า
ง่ายๆดีกว่าเนาะ
เอางี้เลยบ้านๆของพี่ happy ตรงนี้แหละ
อ่ะไปเดี๋ยวผม
แหมทำเป็นพยุงแหม
อุ้ย อุ้ย
เอาไอ้นี่ คนประคองไหวปะเนี่ยอ่ะพี่อาร์ตไป
ผมคนดอนเมืองไม่ได้คนปากคลองไหม
โอ้ยประคองไม่ใช่ปากคลองละมั้ง
เทปนี้ถือว่าพิเศษมากเลยนะพี่อ้อมเนาะพาคุณผู้ชมเที่ยวแบบนั่งเรือ ไม่มีอ่ะไม่มีรายการไหนทำอ่ะ
อย่าไปพูดอย่ากลาง อาจจะมีเขาก็อาจจะทำกันไปแล้วเราไม่ได้ดู
เอกกี้เมาก็ไม่ทำอ่ะเอาดิอตกก็ไม่ทำ
ลึก อย่าไปกลางใส่คนอื่นเขา
เดี๋ยว
เราก็
พอเทปเราออกปุ๊บนั่งเรือกันเป็นแถวเลยจ้า
ทำของเราก็แก๊กก็แก๊กไป
คุณผู้ชมต้องขอบคุณพี่อ้อมเลยนะเพราะพี่อ้อมโทรมาหาผมอ่ะ บอกว่า อาอยากไปอยุธยาไหมครับบอกได้ครับพี่อ้อมไปทำอะไรฮะ นั่งเรือถ่ายรายการกันโอ้โหเท่านั้นแหละรีบตกลงเลย คำถามสั้นๆว่าคุณผู้ชมอยากเห็นพี่อ้อมตกน้ำไหม
ไอ้อาร์ต ไวเลสนะเว้ย
ปล่อยเขาพูดไปปล่อยเขาพูดไปขอนอนกัน
เดี๋ยวเราจะไปถึงวัดตรงนั้นแล้วพี่อาร์ต
เดี๋ยวทำงานไปครับทำงานไปได้ดีแล้วครับ
ตรงนั้นที่เป็นทางขวาชื่อวัดอะไรนะคะวัดชัยปะ วัดชัยแต่ข้างหน้านี่มันเรือ พี่จะไปซ้ายหรือขวา เดี๋ยวเราขอแวะวัดนี้แป๊บนะ
ยืน วัดชัยเหรอครับ
วัดชัยครับ ที่เรายืนอยู่ตรงนี้คือที่ไหนคะพี่อาร์ต
วัดชัยวนารามครับ
วัดชัยวัฒนารามใช่ไหมคะ
อ๋อวัดชัยวัฒนารามขออภัยฮะ
นะคะซึ่งนะคะพี่อาร์ตดูครับสถาปัตยกรรมของสมัยอยุธยาตอนกลางนี่สวยไหมครับ
คือที่มันเป็นซากนี่คือเมื่อก่อนโดนเผาใช่ไหมครับพี่อ้อมตรงนี้
น่าจะเป็นเพราะว่าโดนเผาโดนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ
แต่จินตนาการไม่ออกเลยนะว่าสมัยก่อนเนี่ยจะงามแค่ไหนอะ
ถ้ามันเต็มๆใช่
ถ้าเป็นสมัยก่อนเนอะแบบ ต้องงามมากแน่แล้วอยู่กับน้ำอะไรอย่างเงี้ยนะ วัดขุนเมืองประชา
เขา ต้องการจะไปกับเราด้วย เขาเลยบอกว่าคือตอนนี้กำลังดิวกันอยู่ว่าเขาจะไปไหนเราก็ยังไม่รู้
You're here. Oh, we're here now. So
เราก็จะไปของเรานั่นแหละแต่
go
Okay. Can we come with you?
พูดไม่เป็น
Okay, fine.
เด็กๆไม่ได้ตั้งใจเรียน
If you wanna try with us, okay, go.
เฮ้ย
คนไทยใจดี เข้าไปด้วย ขอติดเรือไปด้วย มาถึง ถามว่าตลอดปี ตลอดทั้งปีก็ประมาณสัก8 เดือน 9 เดือนที่เราอยู่ด้วยกันมากับรายการทำทัวร์นะคะ คุณผู้ชมได้อะไรบ้างจากการชมรายการเรา แบบได้ข้อคิดจากวัดไหนเป็นพิเศษ ชอบวัดไหนประทับใจเป็นพิเศษ พี่อาร์ตมีไหมคะ
ผมชอบทุกวัดอะสาบานเลยว่าถ้าไม่มีรายการนี้ผมก็ยังไม่เข้าวัดเหมือนเดิมแต่คือพออย่างเงี้ยพอได้เข้าวัดรู้สึกแบบ ผมไม่เขินเหมือนเมื่อก่อน เปลี่ยนแปลงพฤติกรรมค่อยๆเปลี่ยนอย่างขับรถนะถ้าเมื่อก่อน โมโหนิดเดียวนี่ผม ปี๊ดนี่เวลาปี๊ดนี่ปี๊ดสุดเลย เวลาโมโหเวลาอะไรอย่างเงี้ยแต่นี้รู้สึกว่าเวลาเราโมโหคือเราก็จะหยุดด้วยตัวเราเองได้
การไปเข้าวัดบ่อยๆเนี่ยนะ
ช่วยได้ฮะ
สำหรับอาร์ตน่ะ
ช่วยได้ครับคือบางทีคนที่อารมณ์ร้อนมากๆอ่ะผมว่าอยากให้เข้าวัดเลยนะ เดี๋ยวนี้เวลา ปาดหน้านิดนึงชักปืนยิงกันแล้วอ่ะ เคยไปฆ่าแกงกันมาเมื่อไหร่คุณไปขโมยเงินในแบงค์เข้ามาเหรอแค่ปาดหน้ากันก็ไม่ยอมกัน ลองทำจิตใจให้สบายดูไหม เขาปาดว่าเขาอาจจะรีบก็ได้นะ เขา
คือมันก็พยายามให้มันดีขึ้นเนี่ยนะคะมันอาจจะยังไม่ได้เปลี่ยนแปลงไปทาง
มอง ฮะ ทั้งหมดนะครับ
ทั้งหมดอะไรอย่างเงี้ยแต่อ้อมเชื่อว่าหลายๆครั้งหลายๆเทป อ้อมประทับใจทุกเทปนะ
ฮะ
ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นในระหว่างถ่ายหรืออะไรมันทำให้เราได้ศึกษาแล้วเราได้รู้ว่าใจเราเป็นยังไง คืออ้อมรู้เลยว่าบางเหตุการณ์นะถ้าเป็นอ้อมเป็นเมื่อก่อนอ่ะ อ้อมก็ระเบิดอ่ะ
ครับ
อ้อมคนระเบิดง่ายมาก ระเบิดแบบง่ายมากอ่ะถามว่าอันนี้มันก็ มันเริ่มคุ้นชินกับวิถีที่ มันก็อย่าไปอะไรมากอะ
ฮะ
แต่หลักที่สำคัญที่อ้อมได้เรื่องคือแน่นอนหลายๆพระอาจารย์หลายๆท่านจะเน้นเรื่องของการรักษาศีล
ศีลห้าธรรมดาเนี่ยแหละ
ห้าธรรมดาเนี่ยแหละค่ะปีใหม่ปีนี้นะคะเรามาเริ่มรักษาศีลกันก็ดีนะ
ไม่ฆ่าสัตว์
ไม่ลักขโมย
ไม่พูดปด
ไม่ ผิดยุ่งครอบครัวคนอื่น
ไม่ดื่มสุรา
ไม่ดื่มสุราค่ะก็ถ้าทำได้นะคะครบทั้งหมด ไม่ว่าจะยังไงก็แล้วแต่อ้อมเชื่อว่า คุณดีแน่นอนอะ
ครับ
นะคะ
วันนี้ครบถ้วนครับพี่อ้อมครับ
ครับ
ทั้งหมดเลยก็ให้ดูภาพความประทับใจต่างๆของรายการทำทัวร์
อวย
นะฮะ ก็มีรูปแบบหลายอย่าง
วันนี้อิ่มเอมกับความสุขที่ทางรายการตั้งใจมอบให้เป็นของขวัญสำหรับคุณผู้ชมกันแล้วนะคะ สัปดาห์หน้าพบกันใหม่ในวันพฤหัสบดี เวลา 15 นาฬิกาเป็นต้นไปค่ะ อยากจะรู้ว่าพี่อ้อมและน้องอาร์ตจะพาไปทัวร์ทำทัวร์เที่ยวที่ไหนบ้าง ต้องติดตามชมกันนะคะ วันนี้ลาไปก่อนแล้ว สวัสดีปีใหม่ค่ะ คุณผู้ชม